มาพี่น้องมา มางานขาวดำครับนี่ทางเขาประสาท เพิ่นพากันได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยพุ่นทีมงาน
โอ้ย เอ้ย
อบตเฮา
ได้เฮ็ดได้เฮ็ด
พุ่นผู้
เฮ็ดเพาะฝ่าย
เฮ็ดโพนัง
ใช่เบิ่งแหน่ผู้ได้เฮ็ดปุ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับนี่
ที่จะกี่ดี
เพิ่นได้ บ่ได้ล้างเนาะดอกใหญ่เลยครับนี่นี่ ทีมงานอบตหมู่สี่หมู่ห้าหมู่แปด นะครับ
หาเฮ็ด
นี่ก็ได้รับบักหลายแล้วนี่ก็เต็มกระทงนะครับนี่เพิ่นได้เต็มกระทงครับนี่พูดครับ
จะไปหาสิได้ซ้ำใด
อ่า ถ้าไปตั้งใจหาจะสิได้ทำได ก็ยังเป็นธรรมชาตินะครับ ดอนปลาฉาบั่น บั่นสักคำนะครับเนาะ นี่
เฮ็ดมีครบเครื่องบ่ซุแนว
มีคมเครื่องเบิดคูแนว
เฮ็ดละโงกเฮ็ดบดเฮ็ดเพาะเฮ็ดไข่เฮ็ดหยังมีเบิด
เฮ็ดละโงกเฮ็ดบดเฮ็ดเพาะเฮ็ดเผิงเฮ็ดไข่ เนี่ยมันกำลังเพาะอีกแล้วครับนี่ อยู่ในป่านะครับเพราะว่าเฮาบ่มีเมนเนาะ นะครับก็ยังเผากันแบบธรรมชาตินะครับงานขาวดำ โอ้ยฝนใหญ่กับสิมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฝนใหญ่กับสิมาเอาพี่น้องเอาใส่ใส่ใส่ให้เบิ่งน้ำแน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 ่
ดอกใหม่
โอ้ยครับพี่พี่พี่ มามาพี่น้องมามามาพี่น้องมา โอ้ยครับ
ๆอุ้ยอุ้ยมาดิ
โอ้ยโอ้ยมาโพดเถอะ โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่เป็นผู้หาเป้าหมายครับทีมงานอบตเป็นผู้เก็บเนี่ยเพิ่งเอาพี่น้อง โอ้ยมาเลื่อนรถเด้อรถผู้ใด
รถไฟมาเลื่อนเด้อ
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
นี่
โอ้ยพี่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 ปุ๊เขาเหยียบ
มีแต่เห็ดเผา
โอ้ยสุดยอดเลยครับ เพิ่นแล้วแรงหย่อนได้เนี่ย
บ่เฒ่าบ่เฒ่า
มามาถ่ายรถมาถ่ายรถพี่ถ่ายรถพี่ เสร็จแล้วผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่มาเมืองเป้าไม้เว้ย
หาถุงเนี่ย
เป็นบาขี้หินแห่อยู่ครับแต่ว่ามันพอ พอหอฤดูกาล มันชุ่มจืดขึ้นมามันก็เฮ็ดมันก็ออกเฮ็ดเพาะฝ่ายครับ
ฝ่ายนะคะ เก็บนะคะ
พ่ออีระบอพ่ออีระบอ รถเหยียบแถวนี่มันแหนนมาวางไต่พี่ <laughs> ฝนใหญ่กะสิมาพี่น้องเอ้ยกำลังจะเคลื่อน
งานทางแล้วตัดต่อบ่เป็น ตัดต่อบ่เป็น
ได้ปะ
เอามาปูไปเอามา
เออ
อย่าไปหามา
เหลือมือแล้วล่ะเพิ่นนี่ก็ ถุงก็บ่เอากระทงก็บ่เอา พี่น้องเอ้ย ย่านใส่ ย่านใส่กระเป๋าเสืออยู่บาดนี้
อบตหาเพชรกันแล้วเขา หลายอีหลี
เอาเลย
ฮะ
หาอยู่หากินแบบง่ายๆนะครับเนี่ย
เข้าแล้ว เข้าแล้วก็ไม่เอา
บ่ย่านปีตัวกินเห็ด
เจ้าของมันสิออก
มาในทีเก็บอยู่หมู่ว่า
อ่าหาถุงมาใส่นะครับวันนี้
อย่าบีบมันเผาเข้าไปกินเลยเอาดินออกแน่
เบิ่งครับ เอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง โอ้ตัวนั้นเพิ่นบ่หอมน้ำหมูแล้วเนาะ
ไหน
แม่แม่หมูเห็ดอ่อน
เฮ็ดอ่อนได้พอ
แม่สิ